สวัสดีค่ะ จงรู้จักรักตัวเองให้เป็น จงมีสติเตือนตัวเองไว้เสมอ อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา อย่าวิจารณ์คนอื่นถ้าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรา อย่าตัดสินคนอื่น ถ้าไม่ได้อยู่ในจุดยืนจุดเดียวกับเขา อย่าคิดว่าเรื่องง่ายสำหรับเรา มันง่ายสำหรับคนอื่น เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน จงมองโลกให้เป็นกลาง มีคนชอบเราก็มีคนเกลียดเรา ถูกผิดเป็นเพียงบริบทสังคมที่กำหนดขึ้นมา นำมาใช้ตัดสินทุกคนไม่ได้ อย่าแคร์คำพูดคนเยอะ ตราบที่ยังมีลมหายใจ คำพูดของเราสามารถทำให้เกิดสวนอันสวยงาม หรือเผาป่าให้มอดไหม้ไปทั้งผืนก็ได้ จงจำไว้ว่า คนที่น่านับถือที่สุดไม่ใช่คนที่เรียนจบสูง หรือมีตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่คนที่น่านับถือที่สุดคือ คนที่ไม่ถือตัว และให้เกียรติผู้อื่น รู้จักเกรงใจให้ความเคารพผู้อื่นเสมอ นั่นแหละคือคนจริง คนเห็นแก่ตัวจะไม่มีทางสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำกับผู้อื่น จะจำแต่สิ่งที่ตัวเองโดนผู้อื่นกระทำ จำไว้ให้ดี คนเห็นแก่ตัวมักจะมีนิสัยเหล่านี้ หนึ่ง ยึดแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลัก สอง มองว่าคนอื่นโง่กว่า สาม เข้าสังคมไม่ค่อยได้ และ สี่ ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ หากคุณเจอคนแบบนี้ แนะนำให้รีบถอยห่างออกมาทันที อย่าเข้าใกล้จะดีกว่า เหตุผลที่ทำให้หลายคนชอบอยู่คนเดียว ไม่สุงสิงกับใคร เพราะสังคมสมัยนี้ ต่อหน้าก็พูดจาดี มีราคา แต่ลับหลังเอาไปนินทา จำไว้นะ อย่าเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนี้ดีกว่า ต่อให้ไม่มีใครคบ ไม่มีสังคมก็ไม่เป็นไร แค่มีตังใช้ในกระเป๋า ไม่เดือดร้อนใคร สบายใจกว่า วันหนึ่งโลกจะบอกกับคุณว่า ต่อให้คุณดีกับคนอื่นแค่ไหน ก็ใช่ว่าคนอื่นจะขอบคุณเสมอไป สนิทกันแค่ไหน มีผลประโยชน์มาคั่นกลางก็ห่างเหินทันที ช่วยคนร้อยครั้ง ครั้งหนึ่งไม่ช่วย ก็กลายเป็นคนไม่ดีทันที ช่วยเขาทุกวัน วันหนึ่งไม่ช่วย เขาจำแค่วันที่คุณไม่ช่วยเหลือเขา ที่เคยช่วยมาไม่มีประโยชน์ นี่แหละใจคน จำไว้นะ ให้รักตัวเองมากๆ พาตัวเองไปทำอะไรดีๆ กินอาหารอร่อยๆ ให้กำลังใจตัวเองให้มาก อยู่ตรงไหนไม่สบายใจ ก็ถอยออกมา ถ้าให้ใจกับใครแล้วมีแต่เสียใจ ก็ไม่รู้จะให้ไปทำไม ลองหันกลับมารักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือ ชีวิตที่ไม่เคยอิจฉาใคร และไม่เคยกลัวใครได้ดีกว่า แค่ใช้ชีวิตตัวเองให้ดีทุกๆวันก็พอ ความสุขอยู่ที่ความคิดของเรา ส่วนคนที่คิดร้ายกับเรา ปล่อยเขาไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง ไม่แปลกหรอก ที่ใครบางคนเลือกใช้ชีวิตเงียบๆอยู่กับตัวเอง เพราะสมัยนี้การเป็นคนตรงๆอยู่ยาก แต่คนสร้างภาพอยู่ได้แบบสบาย บางคนเลยไม่ชอบความวุ่นวาย สุงสิงกับใคร เพราะเขาเบื่อสังคมจอมปลอม ต่อหน้าก็ยิ้มพูดดี แต่ลับหลังกลับนินทากันยับ สุดท้ายนี้นะคะ จำไว้นะ เรามีอายุมากขึ้นทุกวัน เราก็ควรมีสติให้มากขึ้น ปล่อยผ่าน เรื่องที่ไม่จำเป็นกับชีวิตไปบ้าง ปล่อยผ่านที่คนอื่นคิดและพูดถึงเราไปบ้าง เพราะถึงสนใจไป พวกเขาก็ไม่ได้มาช่วยครอบครัวเรา อธิบายให้น้อยลง รู้เท่าที่สบายใจ เรื่องเงียบเพื่อปล่อยผ่าน อย่าเหนื่อยเพราะคนอื่น และอย่าไปใส่ใจทุกเรื่องที่ได้ยิน หยุดฟังเรื่องซุบซิบนินทาได้แล้ว การที่เราอยู่ในสังคมชอบนินทากัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อชีวิตเราเลยนะ เพราะถ้าเราฟังไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น